สวัสดีครับ กลับมาพบกับรถนางฟ้าครับ วันนี้ ได้ KR มาใหม่ครับ แล้วก็เช็ครายละเอียดอะไรเรียบร้อยแล้ว ใครที่กำลังมองหา KR สภาพแบบครบๆนะครับ ระบบต่างๆใช้ได้ครบ นี่ลองชมคันนี้เลยนะครับ ราคาไม่แพง ก่อนจะไปชมรีวิว ฝากกดไลค์กดแชร์นะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อีกช่องทางหนึ่งฝากไว้ด้วยนะครับ เพจ Facebook นะครับ เพจรถนางฟ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ KR คันนี้เอกสารมีเล่มชุดโอนลอยครบนะครับ ภาษี 66 นะครับ 2566 ขาดประมาณ 2 ปี ยังต่อได้นะครับ ในเล่มเป็นสีน้ำเงินดำนะครับ สีตรงเล่ม 2 ปียังต่อได้ สภาพโดยรวมถือว่าสวยครับ ล้อทอง 17-18 นะครับ ล้อคอมดาว ยางหลังนี่โปร100นะครับ ยางหน้า ไม่แน่ใจแต่ว่ายางนี่เปลี่ยนมาใหม่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยชุดสีสวยนะครับ พอสวยพองาม ประมาณ 70-80% นะครับตำหนิก็จะเป็นสีถังนะครับ สีถังเหมือนเขาเคลือบแลกเกอร์มาแล้วมันจะเป็นแบบเป็นฟองอากาศ นี่นะครับ ตามคลิปวิดีโอนี้ไม่แน่ใจว่าเห็นไหม เนี่ยฮะมันจะเป็นตุ่มๆฟองอากาศหน่อยครับ สีถังมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่พวกหน้ากากพวกโคน่าอะไรเงี้ยครับ เงา ประมาณ 70% นะครับ งานชุดสีไฟหน้า E10 แท้ครับสแตนเล่ บังไม E10 มีไล่น็อตไทเททั้งคันนะครับ ค่อนข้างเยอะอยู่ นะครับ ของแต่งก็มีปั๊มลอยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจของอะไร แล้วก็ประกับเร่งแต่ง นะครับ ตอนได้มาประกับฝืดมากเลย ผมก็มีการ ตัดต่อแต่งสายคันเร่งใหม่ครับ นี่ก็เรียบร้อยนะครับ ไม่ฝืดนะครับ ตอนแรกมาแบบใส่มางานหยาบมากนะครับ ประกับแต่ง ตัวนี้ผมก็ ระบบไฟนี่ผมไล่ใหม่หมดเลยนะครับเพราะว่าตอนมามันติดไม่ครบ สวิตช์กุญแจก็ใช้ไม่ได้ นู่นนี่นั่นก็หลายอย่าง อันนี้ผมก็เลยต่อเป็นตัวปิดเปิดไฟ นะครับ off run ไม่มีนะครับ off run ต่อตรงเลย แล้วก็พวกนี้ปลดได้หมดเลยครับ ระบบไฟผมต่อให้หมดแล้วครับ ระบบไฟใช้ได้หมดทุกจุดเลยนะครับ หน้าไมล์ก็จะมีวัดรอบขึ้นนะครับ ไฟเกียร์ว่าง เตือนน้ำมันพวกไฟเลี้ยวอะไรเงี้ยติดนะครับ แต่อะไรผมก็ใส่ให้ใหม่ ความร้อนมันจะเพี้ยนๆหน่อยนะครับ รถยังไม่ได้สตาร์ทเลย เครื่องยังไม่ร้อนมันดีดไปครึ่งนึงละ เวลาไปขี่ปุ๊บมันจะขึ้นมานี่เลยนะครับ แต่ว่าความร้อนปกตินะครับ มันไม่ร้อนขนาดว่าจนน้ำดัน ก็จะประมาณนี้ สีโครงสวยนะครับ สีโครงนี่เงาวับเลยทั้งซ้ายทั้งขวา อันนี้นะสีโครงเขาสวย คันนี้ได้เป็นเสื้อฝาทองนะครับ เสื้อฝา 1855 นะครับ เจ้าของแจ้งมาว่าไม่ปอกแล้วก็ใช้เป็นระบบวาล์วเดิม นะครับ ขี่ง่าย กระบูเคเหลี่ยมนะครับ สีฝาครอบคลัตช์ก็เป็นสีน้ำตาลไหมก็สภาพก็ยังโอเคอยู่ ก็จะมีริ้วรอยหน่อย แล้วก็มีไล่น็อตไทเทเนียม นะครับ การสตาร์ทก็ นะครับ เริ่มมีสนิมและชุบ คันสตาร์ทแท้มีรอยชุบมา พวกนี้ก็อยู่ครบ นะครับ ตาน้ำมันเครื่องใสๆนะครับ ซีลปั๊มน้ำไม่รั่ว แล้วก็คันเวลาสตาร์ทปุ๊บก็ไม่รูดนะครับ เฟืองคันสตาร์ทไม่รูด มีเกียร์โยง ปั๊มกระทุ้ง Brembo นะครับ อันนี้เป็นหลอดใส่สายน้ำมันนะครับ โช้คหลังเดิมนะครับ ซับดีมาก เบรกหลังแล้วก็เบรกหลัง110นะครับ แล้วก็สร้างขายึดปั๊มมา สวยงาม ดุมหลังเป็นดัมแดดนะครับ เป็นดัมแดดเป็นแบบดิส มันหาสเตอร์ไล่ง่ายนะครับ ทรงรถก็จะประมาณนี้ ท่อเป็นท่อเลดแดงบางทรายนะครับ แต่ว่าปลายเป็นของ Sjr ด้านบนก็จะมีไล่น็อตไทเท พวกน็อตแผงคอ นะครับ อันนี้ปั๊มลอย แผงคอ ZX นะครับ แผงคอบน ZX แล้วก็แฮนด์ ZX แผงคอล่างเป็นมีเนียมนะฮะ นี่นะ เห็นไหมฮะ แผงคอล่างมีเนียม น็อตบังไม้ไทเท จานแต่งครับ จาน Brembo ไส้ทองแต่ง แกนล้อ หน้าเป็นเลดนะครับ เลดกึ่งมา อันนี้เป็นปั๊ม Brembo 4 pot 4 pot ทอง อันนี้แท้นะครับ เป็นดีไซน์ ปั๊ม Brembo แท้ แล้วก็แกนโช้คสีทอง ไม่รั่วไม่ซึมนะ โช้คหน้าซับดี โช้คหน้าโช้คหลังนี่ซับดีเลย ไม่มีรั่วไม่มีซึม นะครับ ชุดไฟกล่องเล็กนะครับ คันนี้กล่องเล็กอยู่ใต้ถัง มีลายน็อตไทเทคาบูเคเหลี่ยม สีโครงด้านซ้ายก็สวยครับ คันสตาร์ทก็เดิมของ ไอตัวขาตั้งรอยเชื่อมเดิมของเขาเลย โครงก็ไม่มีผุสีโครงสวยนะ จะมีตำหนินั่นแหละครับ แค่สีถัง สีถังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับ 2 ทีอะไรแยกปกตินะครับ โซ่ก็เป็นโซ่เล็กละ นะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวผมใส่ให้ครบเลย เดี๋ยวให้ดูระบบไฟ แต่ดังนะ ไฟเลี้ยวซ้ายติดนะครับ เดี๋ยวดูไฟเลี้ยวขวา ครับไฟเลี้ยวขวาติด ไฟเบรกติดนะครับ ผมไล่ให้หมดละ ไฟหน้าต่ำสูงนี่ติดหมด เครื่องยนต์เงียบกริบครับ เสื้อไม่ปอกผมก็ว่าก็น่าจะคุ้มละ เปิดไฟนี่นะครับ ผมต่อมาตรงนี้เลย ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟสูงหน้าไมค์ก็ติดนะฮะ พวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับ ตัว stop ไฟตรงนี้ก็ใช้ได้ นี่ครับ เครื่องยนต์เงียบกริบเลยครับ ทรงรถประมาณนี้ ไปฟังเสียงเบิ้ลเครื่องนิดนึงวิ่งดีครับ ขับสนุก เป็นระบบวาล์วเดิมมันขี่ง่ายนะครับ บิดติดมือขับสนุกมากนะครับ นี่ปิดไฟก่อน มาฟังราคานะครับ KR คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 33,900 บาทนะครับ 33,900 บาท เอกสารก็เล่มชุดโอนครบนะครับ ภาษี66นะครับ ภาษียังต่อได้ขาดแค่ 2 ปี 33,900 บาท ท่านใดสนใจโทรมานะเบอร์ 0634255989 นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลย ทักมาขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ในตัวเมืองสามารถมาชมตัวจริงได้ ท่านใดไม่สะดวกมาผมก็สามารถจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ราคายังไม่รวมค่าจัดส่งนะฮะ ก็รีวิวประมาณนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ